สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ นี่ดู เละมาเลยครับ วันนี้จะมา unbox นะครับ รอกตัวใหม่นะครับ รอก SAP นะครับ รุ่นซิลเห็นเขาว่าดี เลยลองซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ห่อมาดีมากครับ เปียกน้ำมาด้วยครับกล่อง นี่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ใส่กล่องมานะครับ เป็นกระดาษ เป็นกระดาษแข็งแล้วก็ห่อมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวฉีกออกมาเลย นี่เปียกน้ำไม่รู้ขนส่งมาลุยน้ำที่ไหนมานี่กระดาษยุ่ยเลยครับ นี่มีขี้วัวขี้อะไรติดมาด้วย เดี๋ยวมาดูข้างในเป็นไง แต่ดูกล่องแล้วสภาพก็โอเคนะครับ ไม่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 เสียหายอะไรนี่ กล่องดีครับ แค่เปียกน้ำมุมมันนิดเดียว เพราะ ไอ้ขนส่งมัน มามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็หน้าฝนก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน นี่ กล่องสมบูรณ์ฮะ มาเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่ารอกจะมาสภาพแบบไหน สวยแค่ไหน โอเค เปิดดูกันเลย นี่ ก็จะเห็น ใบรับประกันนะครับ ของทางร้าน You Love Fishing นะครับ ของเฮียคอง นี่ก็เป็นนามบัตร นะครับ เป็นการ์ดนามบัตร โอเค ว่าไม่มีอะไรนะครับ มาดูตัวรอกกันดีกว่า นี่ ก็ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ นี่ สองชั้นเลย ก็ถือว่า แพ็กเกจมาถือว่าใช้ได้ครับ แพ็คมาอย่างดี ก็จะเจอตัวรอกนะครับ มีถุงใส่อีกชั้นหนึ่ง นี่ สวยครับ แค่อยู่ในถุงก็สวยแล้ว โอ้โห สวยครับ สี สีสวยมาก แขนเป็นแขนเกลียวนะครับ ผมต้องถอด เพราะผมไม่ถนัดซ้ายนะครับ หมุนซ้ายไม่เป็น เดี๋ยวมาสลับใส่ทางขวากันดีกว่า นี่ฝาก็สลับข้าง อ้าว หล่น อ้าว ไปไหนอ่ะ อ้าว อ๋อ นี่โถ มาใส่แขน เดี๋ยวลองหมุนกันดู ลูกเขาว่าลื่นนะครับ ลูกปืนก็หกบวกหนึ่ง จะลื่นแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลอง หมุนกันดูนะครับ อืม แน่นดีครับ ฝากันฝุ่น อันนี้จะใส่ยากนิดนึงครับ เพราะเกลียวละเอียด ต้องค่อยๆใส่นะครับ อย่าให้ปีนเกลียวเดี๋ยวเกลียวเสีย โอเค มา ลื่นครับ ดูแล้ว เออ ลื่นใช้ได้ครับ ลื่นครับ ลื่น ลูกปืนหกบวกหนึ่งก็ โอเค ลื่นนะฮะ นี่คลิกเสียงก็ใช้ได้ครับ เสียงก็ดังดี เป็นเบอร์พันนะครับ ตัวเล็ก เล็กสุด มันจะมาใส่คัน ยู แอล ลื่นครับ ลื่น โอเค เยี่ยมเลย สวยครับ สีสัน ไม่บะ ไม่ ไม่หนักด้วยเบา น้ำหนักเบานี่ตีได้ ถือตีได้ทั้งวันนะ ไม่มีการเมื่อย ใช้ได้ครับ ถูกใจเลยสี หนอบก็ลื่นนะครับ แต่ไม่แน่ใจมีลูกปืนไหม ไม่น่ามีลูกปืนนะ ผมว่า หมุนลื่นดี เออ ใช้ได้เลย นี่ หมุนไปหมุนกลับก็ลื่น แข็งแรงครับ ไม่มีคลอนเลย อืม ถูกใจเลยแบบนี้ ราคาหลักร้อยนะครับ คุณภาพก็เกิน เกินราคา อืม สวยครับ เนียน สีสันก็สวย ทำสีมาก็เนียนสวย ถ้าใครบอกเป็นหลายๆพันก็เชื่อนะฮะ แต่นี่แค่หลักร้อย ตัวนี้ผมซื้อมาจากใน อ่า TikTok Shop นะครับ ของในช่องของ Europe Fishing นะครับ มีขายใครสนใจก็เข้าไปซื้อได้ เดี๋ยวเรามาดูซีลกันน้ำกันดีกว่า คลิกเสียงก็เป็นแบบสปริงนะครับ นี่ซีลกันน้ำ ไม่ต้องกลัวน้ำจะเข้านะครับ สวยงามเลย อืม เกลียวก็เกลียวลึกนะครับ มีคลิกเสียงไม่ต้องกลัวฝาจะตก มีคลิกเสียงกันฝาตก ลื่นโอเคเลย ชอบเลยครับ ถูกใจเลยแบบนี้ นี่ แข็งว่านี่ก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรง สุดยอด ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ